พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณเคท แครอน คินแดร์ ไอซ์แลนด์ ในหัวข้อเรื่องเกินกว่าที่เราจะเคี้ยวได้ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อ หนึ่งถึงสิบเอ็ด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อ สิบ จงนิ่งเสียและรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก คุณเคท แคโรล เป็นพยานว่า
สุนัขออกมาจากใต้ดาดฟ้า พร้อมกับขนมปังนันชิ้นหนึ่งซึ่งคาบอยู่ในปาก เห็นได้ชัดว่า สุนัขตัวนี้มีอาหารฝังอยู่ใต้ดินด้วย เป็นที่ทราบกันดีว่าสุนัขตัวนี้กินอาหารจนหมด ไม่ว่าเศษอาหารจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม สุนัขตัวนี้ตั้งใจแน่วแน่ว่า จะไม่ปล่อยให้อาหารหลุดออกจากปาก หรือถูกแย่งไป มันพยายามกินอาหารชิ้นใหญ่ในคำเดียว เช้านี้ดิฉันได้ยินประโยคหนึ่งที่ว่า ถ้ากัดฟันแน่นเกินไป ก็จะไม่มีทางเคี้ยวอาหารได้ ประโยคนี้ทำให้ดิฉันนึกถึงสุนัขตัวนั้น บางครั้งเราให้คำมั่นสัญญาต่อความรับผิดชอบ และกำหนดเวลาที่จะจัดการกับปัญหา โดยไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะมีต่อชีวิตของเรา จากนั้น เราอาจพบว่าตนเองเต็มไปด้วยคำบ่นต่อว่า และสงสัยว่าเราจะจัดการกับปัญหาทั้งหมดได้อย่างไร เมื่อเราตกอยู่ภายใต้ความกดดัน และรู้สึกว่ามีภาระเต็มไปหมด การอยู่เฉยๆ มักจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากที่สุด สิ่งนี้สวนทางกับสัญชาตญาณของเรา เมื่อเรามีภาระมากมายอยู่ตรงหน้าของเรา แต่เมื่อเราต้องอยู่เฉยๆนั้น ขอให้เราระลึกถึงพระเจ้า ด้วยการระลึกถึงพระเจ้านี้เอง ที่จะช่วยให้เราสามารถมอบความกังวลต่างๆไว้กับพระเจ้า ด้วยการขอสติปัญญา และการทรงนำจากพระองค์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายเพียงใด ข้าพเจ้าจะใช้เวลาจำเพาะพระพักตร์พระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่แบกภาระหนัก ข้าแต่พระเจ้า โปรดประทานสันติสุขแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่ออยู่จำเพาะพระพักตร์พระองค์ แม้ในสถานการณ์แห่งความยากลำบาก โปรดประทานสติปัญญาในการจัดการปัญหาที่อยู่ตรงหน้าด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ